เมื่อนางเอ่ยถึงเว่ยเสวียนคุนที่สามารถสร้างยันต์ได้ ฝูงชนถึงกับระเบิดเสียงฮือฮาดัง ก็แค่สร้างยันต์ได้แล้วยังไง เขาเองก็สามารถสร้างยันต์ได้ ทั้งยังสามารถทำได้จำนวนไม่น้อยอีกต่างหาก นอกจากนี้พวกมันล้วนเป็นยันต์อัคคีที่ทรงพลัง ถึงตอนนี้ฝูงชนระเบิดเสียงหัวเราะแล้วเมื่อได้ยินคำถามนี้ เด็กน้อยที่โง่เขลา เจ้ารู้หรือไม่ว่าการสร้างยันต์หมายความถึงอะไร อาจารย์คนหนึ่งเยาะเย้ยต่อหน้า นี่แสดงให้เห็นว่าเว่ยเสวียนคุนได้ก้าวเดินบนเส้นทางของอาจารย์จารึกแล้ว ไม่ว่าคนอย่างเจ้าจะพยายามศึกษาอีกสักกี่สิบปี มันก็เป็นการยากที่จะผ่านจุดซึ่งเขาก้าวเดินผ่านไปแล้วได้ เมื่อเยี่ยนหยุนได้ยินดังนี้ นางจึงยืดอกเชิดหน้าชูตา นักเรียนผู้อื่นต่างก็ร่วมแสดงความยินดีแก่เว่ยเสวียนคุนเช่นกัน พวกเขาประจบกันอย่างออกหน้าออกตา ผู้อำนวยการชินหยุนคิดครอบครองค่ายอาคมวิญญาณเก้าตะวันบรรจบแต่เพียงผู้เดียว เรื่องนี้พวกเราไม่ยินยอม ท่านต้องเข้าใจความรู้สึกของพวกเราด้วยเยี่ยนหยุนกล่าว ปรมาจารย์เว่ยคิดจัดงานฉลองยามค่ำคืนที่สถาบันยุทธเฮาหลิง ถึงตอนนั้นบรรดาสำนักที่มีชื่อเสียงทั้งหลายจะทราบเรื่องนี้เช่นกัน พอได้แล้ว ถ้าใครไม่พอใจ งั้นก็จงออกมาสู้กับข้า ตัวข้าใช้พละกำลังตัวเองได้รับรางวัลนั้นมาด้วยความอุตสาหะ พวกเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาไม่ยินยอมรับเรื่องนี้ ด้วยพละกำลังของพวกเจ้า พวกเจ้าทำผลงานได้ดีกว่าหรือแข็งแกร่งกว่าข้างั้นเหรอ หรือจะอ้างว่าพวกเจ้าเก่งแต่ปากทั้งที่มีเส้นวิญญาณจำนวนมากกว่า พวกเจ้าล้วนมีเส้นวิญญาณมากกว่าข้ากันทั้งนั้น นอกจากนี้ยังมีตระกูลคอยสนับสนุนช่วยเหลือแต่กลับด้อยกว่าข้าที่มีเส้นวิญญาณเพียงหนึ่งเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะพวกเจ้าช่างไร้ค่าไม่รู้จักพยายามให้มากพอหรือยังไงกัน เป็นเพราะพวกเจ้ามัวแต่เที่ยวเล่นยกยอตัวเองไปวันๆหรือไม่ใช่ ชินหยุนโกรธเคืองถึงขนาดที่ชี้หน้าด่ากราดบรรดานักเรียนที่เผยสีหน้าไม่พอใจ นักเรียนกลุ่มนี้หาได้หาญกล้าตอบคำใดไม่ชินหยุนสามารถโค่นล้มเว่ยเสวียนคุน ลำพังเพียงเรื่องนี้ก็ไม่มีใครกล้าหาเรื่องด้วยแล้ว ข้าจะสู้กับเจ้าเอง เด็กหนุ่มร่างสูงก้าวเดินออกมา ชุดที่สวมใส่เป็นเกราะอ่อนหรูหราดูแพง ทั้งใบหน้ายังเปี่ยมด้วยความมั่นใจ เจิ้งหยวนชิงบุตรแห่งตระกูลเจิ้งผู้ครอบครองเส้นวิญญาณห้าตะวัน และยังมีวิญญาณยุทธพยัคฆ์ระดับทอง คนของห้องสอง นักเรียนคนหนึ่งกระซิบเสียงแผ่วออกมาทั้งเผยความนับถือ เขาเลื่อนพลังสู่ขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่ห้าแล้ว ทั้งยังมีวิญญาณยุทธสัตว์ร้ายที่หาได้ยากยิ่ง ตามคำพูดของเยี่ยนหยุน เว่ยเสวียนคุนไม่ใช่ผู้ฝึกตนสายต่อสู้ ดังนั้นไม่แปลกที่จะแพ้ชินหยุน ขณะที่เจิ้งหยวนชิงคือผู้ครอบครองวิญญาณยุทธสัตว์ร้าย เขาสมควรเป็นผู้เชี่ยวชาญการต่อสู้ที่มีพลังมากพอจะโค่นล้มชินหยุนได้ ท้าสู้เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายฉินหยุนเอ่ยถามเสียงเย็นเยือก ฉินหยุน หากเจ้าแพ้ เจ้ายินยอมให้ห้องอื่นเข้าค่ายอาคมวิญญาณเก้าตะวันบรรจบหรือไม่ และหากเขาแพ้ สัตว์ปีศาจทั้งหมดของห้องสองที่ล่ามาได้จะตกเป็นของเจ้า ผู้อำนวยการจางกล่าว ในศึกประลองยุทธ เจ้าสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันจบอย่างไร ตามนั้นขอรับ ชินหยุนรับคำ ห้องสองได้สังหารสัตว์ปีศาจระดับสี่ไปจำนวนสิบตัว พวกมันแต่ละตัวมูลค่าทัดเทียม สองพัน เหรียญผลึก ทั้งหมดก็เท่ากับ สองหมื่น เหรียญผลึกจำนวนเท่านี้เพียงพอให้เขายอมรับการต่อสู้ เจิ้งหยวนชิงลอบยินดี หากเขาสามารถจัดการฉินหยุนได้ ความนิยมในตัวเขาจะพุ่งทะยานขึ้นฟ้า มันจะเป็นการส่งเสริมถึงตำแหน่งในอนาคตที่ตระกูลจะมอบแก่เขาด้วยเช่นกัน ทุกคนตอนนี้เปิดทางให้พวกเขาได้ประลอง เริ่มได้ ผู้อำนวยการจางประกาศเสียงดัง ร่างคล้ายพยัคฆ์ของเจิ้งหยวนชิงสั่นขณะอาร่าดุดันของสัตว์ร้ายทะลักออก เขาปลดปล่อยอาอาร่าดุดันนี้ขณะพุ่งเข้าหาชินหยุนประหนึ่งสัตว์ร้ายพิโรธขณะพุ่งเข้าใส่ มือนั้นก็แปรเปลี่ยนปรากฏเป็นกรงเล็บพยัคฆ์ นี่คือเคล็ดวิชาที่ใช้มายาสร้างขึ้น มันเป็นเสมือนของจริงทั้งยังสร้างสร้างความหวาดกลัวแก่อีกฝ่ายได้ไม่ใช่น้อย เป็นวิชากรงเล็บพยัคฆ์ระดับวิญญาณขั้นต่ำ ที่สัตว์ปีศาจระดับสี่ร่างฉีกขาดคงเป็นเพราะเขาแล้ว สงสัยจริงว่าฉินหยุนจะรับมือได้ยังไง เป็นนักเรียนสองคนอุทานร้องชื่นชม ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ